หลังจากที่ผมเคยเล่นสายดาบแล้วแพ้มาก่อนค่าหัวตก เพราะฉะนั้นทีมนี้ผมเลยเปลี่ยนมาเป็นสายปืน เป็นไงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูยิงโชว์แบบลากหัวคมเทียตัวใครมาเทียตัวกูยิงแม่งหมด โอเคครับทุกคนก็ผมได้เปลี่ยนมาเล่นสายปืนเพราะว่าเนื่องจากคือผมอยากลองเนี่ยคืออยากลองอ่ะเห็นคนมันเล่นแล้วมันเล่นเก่งไงกูไม่รู้ว่าผมจะเล่นเก่งหรือเปล่านะผมจะเล่นคอมโบแบบสมัยโบราณโบราณกับโฟเคนเหมือนเดิมนะครับโอเคก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูเลยดีกว่า
ยุคสมัยใหม่แห่งการผจญภัยมาถึงแล้ว ความเงียบและความแข็งแกร่งที่ทุกคนต้องใฝ่หา มีไก่ตันที่จะสนองตันหาทุกคน ไม่ว่าจะขายไก่ตันราคาถูก มี V4 ทุกเผ่า มีผลปีศาจเจ๋งๆอีกมากมาย กล่องสุ่มเผ่า V4 งบ 99 บาท การันตี7หมัดเผ่าพิเศษ รับกด game pass กดผลปีศาจ รับฟาร์มทุกอย่างในเกม เพจร้านมีเครดิตแจกฟรี เข้าลิงก์ร้านใต้คลิปได้เลย
4.1 อยู่ในเซิร์ฟ ว้ามาอุ้ยหอมลืมอย่างนี้ จังหวะนี้แน่ ชิบหาย ชิบหายไอ้ที่มันลุมกูเลยเหรอใช่ป่ะมันลุมปะวะกูเดินติดเลย ใช่ปะโอ้ โอ้ ชิบหายไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงอันนี้คือ stun ระยะจูบนะครับเมื่อกี้คือผม stun ดักนะอุ้ย ดิจิตอล อะไรมันลุมกูเหรอไปเล่นบนฟ้าได้ปะ มาครับมาให้หมดครับให้หมดครับอันนี้คือผมไม่ได้ห้าวนะแต่พูดความจริงฮึบยิงมั่วๆไปก่อนเดี๋ยวโดน เฮ้ยเอาตัวนี้ไหมไอ้ God Human ที่มันเล็งมั่วๆไหมอยากได้วะ อ๋อ คือมันกูยิงโดนเฉยแล้วอ๋อคือยิงล้าเขาแต่ว่าไม่ได้อะไรอ๋อเชี่ยกูว่าตึงเหมือนกันนะเนี่ยชิบหายสัตว์ เฮ้ย ยังรอดยัง เอาเลยเอา stun ระยะจูบอย่างนี้เอาไง stun ไปหนึ่งที โอ้โหมันใช้อะไรวะน่ะโอ้โหผลไดโนเสาร์คำรามไปกูจังหวะนี้แล้วไงต่อ รอดเปียอุ้ยมันโอ้ยมันใช้ผลไดโนเสาร์อย่างนี้ยิงฟรีนะเนี่ย stun ฟรีไป ยิงฟรีเจ็บเจ็บทุกดอกบอกเพื่อนรักเปิดเผาได้กูเปิดต่ออุ้ยทำไมกูเก่งอย่างวะวันนี้ อุ้ยอะไรวะน่ะ เอาอย่างนี้ดูสองสยองขวัญ เอาตัวนี้ดีกว่า ชิบหายละ ชิบหายละ อะไรกูพุ่งไวนะเว้ย อุ้ยนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงนี่กูอย่างอุ้ยมันหนีครับมันหนี ตายนี่ไอ้เจ้าผมยังเก่งเลยเจ้ากูเก่งอ่ะชิบหายละ ตาย ไม่ตายโอ้โหไม่ได้โฟเคนเหรอ นี้โอ้โห เฮ้ยทำไมมันหิวเลือดโกงจังวะ อะไรมันดูอุ้ยอุ้ย skill เฮ้ยเหี้ย skill เหี้ยอะไรอ่ะ แล้วมันคืออะไรอ่ะอันนี้คือมัน skill หรือว่า มันใช้ผลทีเล็กวะอาจจะเกี่ยวแค่ผลดันทีเล็กนะครับ ก็เปิดมาแน่นอนว่าค่าหัวกูต้องลดอันนี้เป็นเรื่องธรรมดากูชินละคือตอนนี้กูไม่กลัวแล้วกูมั่นใจเลยกูเข้าไปปุ๊บกูโดนค่าหัวลด แต่คือที่ผมอยาก 20M นะเว้ยเอาจริงอยาก 20M ชิบหายเลยแต่มันยากอ่ะ คือคนอื่นอาจจะมองว่าไม่ยากแต่สำหรับผมคิดว่ายาก สองตัว อันนี้คือลุมกูป่ะครับเนี่ย มันเปิดไล่ผมมันอ่ะ เอาไง เสียงคีย์บอร์ดกูว่าดังเหมือนเดิม เฮ้ยมันเปิดฮาคีหลบไอเนี้ยไม่เท่าไหร่เอาจริงวะมันไม่เท่าไหร่ก็เฮียแล้วกูก็แพ้มันเหมือนเดิมโอ้โห โอ้โหเฮียมันเอาพามาไล่ตีโอ้โห เฮีย มันเอาพามาไล่ต่อยกูเว้ยเฮ้ยอย่างนี้มาดีมาเลยจัดให้ จัดให้ เอ้ามุมสวย อ้าวโดนกูเล่นแล้วอย่างนี้ให้ต่อมันจะสวยตายหนึ่ง มา ตัวหนึ่งอะ มันยังไม่เท่าไหร่ อุ้ยเชี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยอันนี้ชิบหายชิบหายของจริงเฮ้ย ยังผมยังไม่ตาย ชิบหาย กูจูกูจูกูจูกูเล่นเดดบาร์มาเยอะกดค้าง โอ้ชิดชิด อู้ อู้ จุ จุ กดค้างกดค้างกดค้าง อะไรวะคนในแข่งกูไป 30M กันเต็มเลย ผมมัน 19.64 มันน้อยกว่าเก่าอะ <laughs> มันน้อยกว่าเก่าอะจังหวะนี้ เฮียไอสัตว์จีหลอกกูเถอะ โดนกูล้อหลอกฟรีโดนกูล้อหลอกอุ้ยใช่มันใช้เผาอะ เฮ้ย เฮ้ยชิบหาย ชิบหายมันวันไอ้เหี้ยมัน one shot คอมบูด้วย เฮ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยคอมโบกำแพงอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูติดกูติดดักดักดักหนึ่งที่แล้วก็สวน นี้แล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่อแอบแอบไปเปิดเผาวิ่งวิ่งแอบไปเปิดเผาฮึบ มันไม่รู้มันไม่รู้มันมาคือมันมาคือมันร้องอะ ตามมันร้องบอกแค่นั้นเนี่ย อ๋อมันแปลว่าผิดคนนะฮะ ชิบหายละ หายแล้วเปลี่ยนเป้าหมายมาเอากูนี่แหละ ชิบหายไอ้เหี้ยกูตาย ยังไม่ตายจังหวะนี้ล้อหลอกไปหนึ่งที เปิดเผาเปิดเผา ฮึบอุ้ยชี้มันกระโดดมาจากไหนวะเนี่ย เชี่ยมันไวจังวะอุ้ยอุ้ยกูเผาหมีเนย แม่งมันตามกู ครับ อะไรอะไม่โดนเหรอ ชิบหาย ของจริงกูตาย ตรงนั้นเวล 2,000 จังหวะนี้เอาไง ล็อกได้อย่างนี้ คอมโบกูโอ้ข้างหัว 7,000 โอ้ยได้เขาได้มาแล้วว่ะได้มาตัวกูนี่แม่งอิ่มตัวแล้วอุ้ยเชี่ยมันเปลี่ยนตำแหน่งมาหากู เฮ้ย เฮ้ยน้องครับ เฮ้ยมันเอาจริงนะเนี่ย เฮ้ย มันเอากูแล้วมันเอากูแล้วแล้วมันเอากูจริง ฮะมึงตายแล้วเหรอ หายแล้วกูจะอยู่ยังไงมึงตายอ่ะ เอาโยนอย่างนี้ เกือบดีนะตากูเล่นไม่ดีเท่าไหร่ ไม่เป็นไร โดนยิงฟรีวันนี้ล็อกมงไปหนึ่งทีเจ็บทุกดอกบอกเพื่อนรักจังหวะนี้เอาไงแล้วไงต่อ ไปไหนวะเอ้ยมันโอ้มันวิ่งอย่างไวเลยฮะ มันสวนกูแน่เลยอะไรโอ้โหโอ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยมันมาหลายตัวเลย ผลพิษอยู่ไหนวะผมกวนพิษจังหวะนี้ลอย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 เฮ้ย อุ้ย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  เหี้ย เฮ้ย กูจะโดนมันด่าวะ เฮ้ยผมว่ามันโดนด่า คุ้มกูคุ้มแค่นี้ กูคุ้ม อ้าวมันเปิด PP นี่หว่า หายละมาเล่นกูละ สงสัยแม่งแค้น ฮึบ โอ้แม่งเล่นกีตาร์บูด้วยแต่ละอย่างสารพัดของโกง ครับจังหวะนี้ หลบซ้ายหลบขวาเรียบร้อยโดนจูบไปหนึ่งที โดนล้อหลอกไปอีกที เรียบร้อยตันระยะจูบอีกที ก็ยิงธรรมดาไม่โดนใช่ไหม อย่างนี้อย่างนี้ ฮึบ อุ้ยกูก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้เปิดเผาวิเศษหน้าลองบอกเลยลอง ขอบคุณครับขอบคุณครับจะไปไหนจะไปไหน โอ้ยยังไม่ได้ เฮ้ยโดนไหมไม่โดนเหรอเฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยโดนตันระยะจูบนี่ติดกำแพงเองเฮ้ยเปิดว่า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 ครับเปิดว่าครับมาอ้าวเด็กขี้แค้นมาหนึ่งคน อุ้ยเปลี่ยนดาบที่อะไรเนี่ย เล่นโกคุเล่นโกคุ ดาบลูกสองนี่ว่า อุ้ยอุ้ยมันเอาจริงว่ะมันเอาจริงว่ะ เรียบร้อยล่วง ยี่ผ่านน้ำสามแล้ว อุ้ยอิ่มอิ่มอุ้ยผมมาแล้วมาอันนี้คือมาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้โหดละโหดละโหดละอุ้ย16 19.68อ่ะผมว่าคลิปหน้าต้อง 20M แล้วไหมลุยเลย โอเคก็เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์ก็แชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคก็คลิปหน้าอยากให้ผมเอาอะไรไปล่าค่าหัวหรือเล่นอะไรก็พิมพ์บอกมาได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าทุกคนบุย